Sense the Living Soul สัมผัสสุนทรียะแห่งสมดุลกับคอนโดใหม่สไตล์ Asian Oriental
บนทำเลไข่แดงแห่งเดียวในย่านบางนาเทพารักษ์ติดถนนใหญ่ติดรถไฟฟ้าแบบ0 เมตร
และที่นี่คือ ATMOZ DE SOL - THIPPHAWAN STATION ครับ สุขุมวิทช่วงบางนาถึงสำโรงเติบโตอย่างรวดเร็วกลายเป็นย่านเศรษฐกิจใหม่ที่อยู่อาศัยก็เริ่มแพงขึ้นแต่ถ้าคุณอยากได้คอนโดราคาดีพร้อม feel แปลกใหม่ไม่เหมือนใครให้เลี้ยวเข้าเทพารักษ์แล้วมาพบกับเราที่นี่ ATMOZ DE SOL - THIPPHAWAN STATION ครับ
จะเลี้ยวรถก็ดี หรือจะเปลี่ยนขบวนรถไฟฟ้าที่สำโรงอินเตอร์เชนจ์ก็ได้ เพราะจาก BTS สายสีเขียวสายหลักของชาวสุขุมวิทสวิชมาที่ MRT สายสีเหลืองเพียงหนึ่งสถานี เท่านี้เดินลงบันไดมาก็เลี้ยวเข้าโครงการได้เลย
มีรถไฟฟ้าอยู่หน้าคอนโดแบบนี้นะครับถูกใจคนเมืองอย่างแน่นอนเพราะจะไปไหนมาไหนก็หมดกังวลปลอดภัยไม่ต้องเข้าซอยกำหนดเวลาถึงจุดหมายได้ดั่งใจจะทำงานสุขุมวิทบางนาศรีนครินทร์บางกะปิลาดพร้าวรัชดาก็ไปมาได้ปรูดปราดครับ
ได้ใจหนุ่มสาววัยทำงานรอบทิศแถมยังใกล้ชิดแหล่งงานขนาดใหญ่มากมาย แค่ก้าวข้ามก็เจอเดนโซและฮีโน่สองบริษัทใหญ่ คนทำงานเป็นพัน ทั้งยังมีโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวันและอัสสัมชัญสมุทรปราการอยู่ใกล้ๆอีกด้วย นักลงทุนต้องจ้องที่นี่ตาเป็นมันอย่างแน่นอน คุณนายสัมผัสได้ว่าที่นี่มี target ผู้เช่าชัดเจน และครอบคลุมมากเวอร์
แน่นอนอยู่แล้วครับและที่นี่นะครับถือเป็นหนึ่งเดียวในโซนนี้ด้วยที่เป็นคอนโดแบบไม่ต้องเข้าซอยราคาเริ่มต้นล้านกว่าบาทแถมมีรถไฟฟ้าอยู่ติดหน้าบ้านแบบ0 เมตรแบบนี้ตลาดเช่าปังแน่โดยที่นี่จะมาในรูปแบบคอนโดตึกสูง11ชั้น1อาคารและมีอาคารสูง8ชั้นอีก2อาคารรวมมีทั้งหมด690ยูนิตพร้อม4ช็อปร้านค้าให้ที่จอดรถ 46% รวมจอดซ้อนคันตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ6ไร่กว่าติดถนนใหญ่เทพารักษ์และย้ำอีกทีนะครับว่าที่นี่มีบันไดขึ้นลง MRT สายสีเหลืองสถานีทิพวัลอยู่ตรงหน้าคอนโดชิดติดแบบ0 เมตรเลยครับ
ทำเลนี้ราคานี้คุณนายขอบอกว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วแน่นอน และด้วยความที่เป็นแบรนด์ ATMOZ จาก AssetWise จึงมี DNA ที่แข็งแกร่งชัดเจนเร้าใจกับความเป็นรีสอร์ทคอนโดที่ให้มากกว่าที่อยู่อาศัย แต่มีส่วนกลางขนาดใหญ่กิจกรรมแน่น ให้คุณได้ทั้งทำงาน พักผ่อนออกกำลัง พร้อมด้วยการออกแบบสไตล์ Asian Oriental ที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน พร้อมเติมเต็มชีวิตชีวาให้คนเมือง
กับคอนเซปต์ Sun and Moon ให้ความสมดุลกับชีวิตด้วย Soul อาคาร A คือ Sunset Terra อาคาร B คือ Sunrise และ Luna อาคาร C คือ Moonlight มาพร้อมกับงานดีไซน์ที่เชื่อมโยงจิตวิญญาณและธรรมชาติเข้าด้วยกันอย่างลงตัวให้ความสงบผ่อนคลายมี interior และ Facility แตกต่างกันออกไปตามคอนเซปต์ของแต่ละอาคาร
มาพร้อมส่วนกลางมากมายเชื่อมต่อทุกตึกเข้าถึงได้ง่าย พร้อมธรรมชาติที่จะมาสร้างสมดุลให้เรารอบโครงการ ด้วยพื้นที่สีเขียวและแหล่งน้ำอันแสนชุ่มฉ่ำในรูปแบบสระว่ายน้ำที่ให้มามากถึง 3สระพูดง่ายๆ ก็คือทุกอาคารจะมีสระว่ายน้ำหมด โดยจะมาในรูปแบบ lap pool 1สระและแบบ freeform 2สระในรูปแบบ shallow and leisure จะว่ายน้ำออกกำลัง หรือจะแช่น้ำในวันสบายๆก็ทำได้เต็มที่ค่ะ
พร้อมเซอร์ไพรส์ด้วยพื้นที่สวนพักผ่อนที่อยู่ด้านหลังริมคลองสำโรงบรรยากาศคงชิล feel ดีเวอร์แน่ๆและทั้ง3อาคารนะครับจะเชื่อมถึงกันหมดที่ชั้น8ของอาคาร A เชื่อมไป rooftop ของอาคาร B และ C เป็น walkway และ jogging track ให้ได้เดินพักผ่อนพร้อมชมวิวขอบฟ้างามๆ และตรงเข้าอาคาร A ชั้น 8 นี้ก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางจัดเต็มอยู่ที่นี่ครับ
คุณนายการันตีว่าส่วนกลางที่นี่จะสร้างความประทับใจไม่แพ้กับ Atmos โครงการไหน ๆ ที่ผ่านมาอย่างแน่นอน พร้อมต้อนรับคุณและแขกผู้มาเยี่ยมเยือนให้ประทับใจ โดยล็อบบี้ต้อนรับสูงโปร่งแบบ Double Volume มีดีไซน์สวยงามเป็นเอกลักษณ์แบบ Asian Oriental ที่แท้ true
พร้อมเลาส์รับรองแขกคนพิเศษ หรือจะมานั่งทำงานพักผ่อนก็ได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่นี่ยังมีกิจกรรมความบันเทิงมากมายหลากหลาย ทั้งโต๊ะพูล theater room private karaoke และมี Live and Shooting Studio สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ทำงานออนไลน์กันครับ
และพลังใจที่ดีต้องมีพื้นฐานด้วยร่างกายที่แข็งแรง ที่นี่ยังมีฟิตเนสที่มีเครื่องเล่นหลากหลายออกกำลังกายได้ครบทุกสัดส่วน และมี private onsen and steam ให้ได้มาแช่น้ำร้อนน้ำเย็นแบบออนเซ็นโดยจะมีแยกกัน 2 บ่อเลยนะคะ รวมถึงให้เราได้มาอบตัวบำรุงผิวผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันด้วยค่ะ ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด 23 ตารางเมตร ซึ่งเป็นห้องที่มาในขนาดและราคาเริ่มต้น เหมาะกับหนุ่มสาวยุคใหม่วัยทำงาน หรือใครที่กำลังมองหาห้องไว้เพื่อลงทุนปล่อยเช่า คุณนายขอแนะนำห้องไทยนี้เลยค่ะ เพราะมาใน pack price ที่ดีมาก
ถึงจะมาในขนาดเริ่มต้น แต่ก็ให้ feel ดีอยู่สบาย เปิดเข้ามาได้ความโปร่งทะลุไปถึงช่องแสง เป็นพื้นที่ Open Space ที่ผสมผสานโซน Living การใช้ชีวิต และโซนนอนที่เป็นโซนพักผ่อนได้อย่างลงตัว หน้าห้องนี้นะครับใช้เป็นโซนดูหนังดูซีรีส์หรือทานข้าวก็ดี โครงการมีการจัดตู้เก็บของอเนกประสงค์ที่หน้าห้องเป็นตู้เก็บรองเท้าได้นะ ให้หน้าบานเป็นกระจกแบบนี้เลยด้วย ตู้วางทีวีมาตรฐาน ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่หน้าบานกระจกใสสวยหรู พร้อมโต๊ะอเนกประสงค์ไว้ใช้เป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเครื่องแป้งก็ลงตัว และยังให้ฐานเตียงขนาดใหญ่ตำแหน่งดีติดช่องแสง take view งามๆได้เต็มตาครับ
และยังได้ครัวปิดติดระเบียง ชุดเคาน์เตอร์ครัว ชั้นตู้ลอย hob hood sink จัดมาให้ครบ ดีไซน์ครัวมาแบบสุดให้ช่องเก็บของมากมาย และมาแบบ soft close ด้วยค่ะ ติดกันก็เป็นห้องน้ำอ่างล้างหน้ากระจกสองหน้าสุขภัณฑ์ฝักบัวอาบน้ำพร้อมกระจกฉากกั้นแยกส่วนเปียกส่วนแห้งก็จัดมาให้พร้อมเลย
การันตีได้เลยครับว่าห้องนี้จะต้องเป็นขวัญใจของหนุ่มสาววัยทำงาน First Jobber ชาวสุขุมวิทบางนาเทพารักษ์และนักลงทุนต้องปลื้มปริ่มกับราคาเริ่มต้นที่ดีงามมากๆ เพียงล้านกว่าบาทเท่านั้นครับ
และถ้าใครอยากได้ห้องใหญ่ขึ้นมาอีก ห้องตัวอย่างที่นี่ก็มีห้อง one bedroom มาให้ดูถึง 2 แบบสำหรับใครที่มีเสื้อผ้าข้าวของเยอะแยะ เชิญทางนี้เลยค่ะ คุณนายแนะนำ one bedroom soul closet ขนาดประมาณ 27.2 ตารางเมตร ที่ได้มุม walk in closet ติดช่องแสงขนาดใหญ่ เก็บเสื้อผ้าข้าวของได้จุใจมากเวอร์ แถมตู้ที่โครงการให้มาก็มีหน้าบานเป็นกระจกด้วยนะคะ เชื่อมติดกันก็เป็นฟังก์ชันใจกลางห้อง living ที่เป็นพื้นที่แห่งความสุข จะนอนดูหนังฟังเพลง ทานข้าวหรือทำงานก็สามารถใช้ฟังก์ชันพื้นที่ได้เต็มที่ และถ้าจะทำอาหารแล้วก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะหน้าห้องของเราจะได้เป็นครัวปิด ฟังก์ชันครบครันทำอาหารเบาๆได้เลย ว้าว คุณพ่อบ้าน เห็นไหมคะ ว่าโครงการเขาใส่ใจเรื่องสุขภาพ และความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนียนตาให้เรา ด้วยการซ่อนถังขยะไว้ในตู้ใต้ซิงค์ให้เราด้วยนะคะ และด้านหน้าห้องนี้โครงการก็ให้ตู้อเนกประสงค์ ไว้ให้เราเก็บของเก็บรองเท้า แถมหน้าบานก็เป็นกระจกไว้ให้เราส่องแต่งตัว เช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องด้วยค่ะ
และสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านสาย healthy ที่ชอบทำอาหารทานเอง ต้องมาดู One Bed Double Access ขนาด 27.20 ห้องนี้ ที่ให้ฟังก์ชันดีงาม ที่โซนติดช่องแสงติดอากาศตรงนี้นะครับ จะแบ่งเป็น 2 โซนชัดเจน ได้ครัวปิดติดระเบียงทำอาหารได้อย่างจริงจัง มีกลิ่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว สามารถเปิดประตูระบายอากาศออกไปทางระเบียงได้ ชุดครัวแน่นที่แขวนอุปกรณ์ครัว ลิ้นชักเก็บของเก็บเครื่องปรุงเก๋ๆเขาก็จัดมาให้แบบนี้เลยนะ ส่วนห้องนอนก็ได้ห้องนอนกั้นแยกส่วนเป็นส่วนตัวด้วยประตูบานเปิดปิด ในช่องแสงใหญ่ ฐานเตียงมีช่องเก็บของด้านใต้ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง โครงการก็จัดให้แบบนี้เลยนะครับ และด้วยความที่ตู้เสื้อผ้าจัดไว้ตรงมุมหน้าห้องน้ำตรงนี้ก็ให้ feeling ความเป็น walk-in closet เบาๆ เชื่อมต่อเข้าห้องน้ำได้ง่าย และห้องน้ำก็มีความดีงามมาแบบ double access เข้าออกได้ทั้งฝั่งห้องนอนและ living สะดวกสบายต่อการใช้งาน และพื้นที่แห่งความสุขใจกลางห้องนี้นะครับก็มีขนาดใหญ่ลงตัว จะอยู่คนเดียวหรือ 2 คนก็ไม่อึดอัด ยกให้ห้องนี้เป็นห้องฟังก์ชันดีและเอาเยี่ยมที่ต้องโดนใจคุณอย่างแน่นอนครับ ATMOZ DE SOL - THIPPHAWAN STATION คอนโดใหม่ติด MRT ทิพวรรณแบบ0 เมตร กับทำเลไข่แดงใจกลางบางนาเทพารักษ์ เชื่อมต่อทุกการเดินทาง ใกล้รถไฟฟ้าถึง 5 สาย ขึ้น MRT สายสีเหลืองหน้าโครงการนี้นะครับ นั่งเพียง 1 สถานี เชื่อม BTS สายสีเขียวเส้นสุขุมวิทที่สำโรงได้เลย และสายสีเหลืองนี้ยังไปเชื่อมกับ Airport Rail Link ที่หัวหมาก เชื่อมสายสีส้มที่บางกะปิ และเชื่อมสายสีน้ำเงินที่แยกรัชดาลาดพร้าวทำให้ทุกจุดหมายเนี่ยอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับ
รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตลาด Community Mall และห้างขนาดใหญ่ จากโครงการฝั่งสุขุมวิทแค่ 3 สถานีถึงบางนา อนาคตมีห้างใหม่ใหญ่อลังอย่างบางกอกมอลล์ที่จะมาทำลายทุกสถิติ เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุด และแค่ 5 สถานีก็ถึง True Digital Park และ Cloud 11 แล้ว ส่วนฝั่งศรีนครินทร์ไม่ต้องพูดถึง ทั้งห้างทั้งคอมมอลล์แน่นมากเวอร์ จะซีคอนพาราไดซ์ Jas Mall Foodland ตลาดนัดรถไฟก็พุ่งไปได้แบบต่อเดียวถึง แถมมีสวนหลวงร9สวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เราสามารถเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าทั้งสองสายเพียงไม่ถึง 15 นาทีเท่านั้น
และที่นี่นะครับยังใกล้แหล่งงานขนาดใหญ่มากมาย เอาแค่ใกล้ๆแบบเดินได้ฝั่งตรงข้าม เจอทั้งเดนโซฮีโน่และมีโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณและอัสสัมชัญสมุทรปราการ หรือจะฝั่งสุขุมวิทช่วงบางนานะครับก็มีไบเทคบุรีพิรัตทาวเวอร์ที่ปุณณวิถีเจอ True Digital Park และ Cloud 11 ที่จะมาเป็น Content Creator Hub แห่งใหม่ และเลยไปอีกนิดครับ ช่วงบางจากถึงอ่อนนุชเนี่ยตอนนี้ก็มีอาคารสำนักงานขนาดใหญ่มากมายเลยครับ
และด้วยความที่มีรถไฟฟ้าอยู่หน้าบ้าน แบบนี้จึงทำให้ที่นี่มีแต้มต่อในเรื่องของการเดินทางที่ปลอดภัย ติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอย ลงรถไฟฟ้าก็เดินเข้าคอนโดได้เลย และนั่งแค่หนึ่งสถานีก็เชื่อม BTS สายหลักแล้ว กับราคาเริ่มต้นแค่ล้านกว่าบาท ติดถนนใหญ่ ติด MRT ในโซนนี้ ในราคานี้จะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ
พร้อมส่วนกลางจัดเต็ม ดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ให้บรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน สมความเป็น Atmos Condo ทำให้ที่นี่ ATMOZ DE SOL - THIPPHAWAN STATION คือความคุ้มค่าที่รอให้คุณได้มาครอบครองครับ
วันนี้สำนักงานขายเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วค่ะ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ